DailySecret สวัสดีครับ ครับวันนี้เราเดินทางมาถึงบทที่ 5 แล้วนะครับ เรื่องของอิคิไกความหมายของการมีชีวิตอยู่ ซึ่งเขียนโดยคุณ Ken Mogi แล้วก็แปลโดยคุณวุฒิชัยกฤษณประกรกิจ ครับในบทที่ 5 ว่ากันด้วยเรื่องความลื่นไหลและสร้างสรรค์ที่มีในแบบอิคิไกแล้วก็เชื่อมโยงไปถึง 5 เสาหลักของอิคิไกแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของคุณ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างความลื่นไหลแล้วก็สร้างสรรค์ในแบบของอิคิไกตรงนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตยกเอาข้อความที่เขาขมวดทิ้งท้ายมาไว้ในช่วงหนึ่งที่อ่านแล้วให้ความรู้สึกที่เป็นจริงมากๆอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ เขาบอกว่าในชีวิตคนเราบางครั้งเราก็จัดลำดับและให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆผิดไปเยอะเลยทีเดียว โดยเรามักจะทำอะไรเพื่อหวังที่จะได้รับรางวัล หรือว่าถ้ารางวัลเนี่ยไม่มารออยู่ตรงหน้าเราก็ผิดหวังแล้วก็เลิกสนใจไป แล้วสุดท้ายนะครับก็เลิกล้มความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงาน ซึ่งนั่นเป็นวิธีการที่ผิดเลยทีเดียว ซึ่งเขาบอกไว้นะครับ โดยทั่วไปอาจจะมีจังหวะที่ทิ้งช่วงล่าช้าระหว่างการกระทำใดๆก็ตามกับผลตอบแทนจากการกระทำนั้น แม้ว่าคุณจะทำความดีหรือว่าดีมากๆออกมาสำเร็จมากๆ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีรางวัลมากองอยู่ตรงหน้าในทันทีนั่นเอง ดังนั้นการยอมรับหรือว่าการรับรู้โดยคนอื่นเป็นเพียงการคาดเดาของเราเองนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกอีกมากมายที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของเรานั่นเอง แล้วก็เมื่อใดที่คุณทำให้ความทุ่มเทหรือว่าความพยายามของคุณกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขได้ และเมื่อนั้นแหละคุณก็เอาชนะเรื่องท้าทายที่สุดในชีวิตของคุณแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือขมวดท้ายของบทที่ 5 ที่บอกว่าความลื่นไหลและก็สร้างสรรค์สำคัญอย่างไรทีนี้ถ้าจะมาดูกันให้ลึกลงไปนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณบรรลุถึงสภาวะจิตใจที่เรียกว่าสภาวะลื่นไหลนะครับ ซึ่งเขายกตัวอย่างคำอธิบายที่อธิบายไว้โดยมิฮาลี ซิกเซนมิไอนะครับ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวอเมริกันเชื้อสายฮังการี เขาบอกว่าเรื่องอิคิไกเนี่ยเราจะเข้าใจได้เกือบทั้งหมดเลย และจะทำให้สิ่งต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องงานประจำแล้วก็น่าเหนื่อยหน่ายกลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาเลยทีเดียว และเช่นเดียวกันก็จะไม่มองหารางวัลตอบแทนในการกระทำในทันทีนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าการมีชีวิตจะเป็นไปอย่างมีความสุขตลอดเวลา แล้วก็ความสุขก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อม โดยไม่ต้องไปแสวงหาความพึงพอใจหรือรางวัลแบบฉาบฉวยนั่นเอง ซึ่งซิกเซนมิไฮเขาได้เสนอว่าสภาวะลื่นไหลเนี่ยเป็นสภาวะที่คนเรากำลังง่วนกับกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง จนกิจกรรมอื่นใด รอบๆตัวเราก็ไม่มีความหมาย ซึ่งนั่นก็คือวิธีที่จะแสวงหาความสุขได้จากการทำงานที่กลายเป็นจุดหมายในตัวของมันเองมากกว่าที่จะแสวงหาผลลัพธ์ปลายทางนั่นเองครับเพราะการทำงานแบบนี้จะพาเราไปบรรลุถึงสิ่งอื่นเมื่ออยู่ในสภาวะลื่นไหล ดังนั้นการทำงานต่างๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำงานเพื่อให้สำเร็จหรือว่าการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับเงินก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับถึงจะมีปัจจัยถึงว่าความสำคัญอยู่บ้างแต่จะทำให้เราทำงานเพราะว่าตัวงานนั่นเองทำให้เราได้ดื่มด่ำกับความสุขส่วนค่าตอบแทนก็ถือว่าเป็นของแถมนั่นเองซึ่งตรงนี้เขาบอกว่ามันจะเชื่อมโยงไปถึงเสาหลัก5ประการในเรื่องของการปลดปล่อยตัวเองโดยธรรมชาติของคนเราซึ่งตรงนี้เมื่อไปเชื่อมโยงในวิถีชีวิตแบบคนญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่าในญี่ปุ่นเนี่ยการมุ่งมั่นแสวงหาเป้าหมายของแต่ละคนอย่างเอาจริงเอาจังก็ใช่ว่าจะไม่มีให้เห็นนะครับซึ่งชีวิตก็เป็นเรื่องที่จะต้องเชื่อมโยงสอดคล้องกับสิ่งอื่นๆช่วยให้เรามีทิศทางของตัวเองแล้วก็มองเห็นเป้าหมายในชีวิตแม้คนคนนั้นจะมีเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกื้อหนุนอิคิไกของตนเองแต่ความสอดคล้องรวมถึงเป้าหมายของชีวิตจะทำให้อิคิไกเล็กๆนั้นเจิดจรัสนั่นเองแล้วคุณ Ken Mogi เขาก็ ยกตัวอย่างหลายๆเรื่องราวที่เกี่ยวกับสภาวะลื่นไหลแล้วก็ความเป็นอิสระจากการแบกรับอัตตาหรือว่าตัวตนไว้แสดงออกมาทางผลงานให้เห็นในหลายๆเรื่องนะครับแต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตยกมาเป็นบางเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องของอนิเมะญี่ปุ่นนะครับซึ่งได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลยทีเดียวแต่ในญี่ปุ่นเองนะครับก็เป็นที่รู้กันว่านักวาดการ์ตูนได้รับค่าจ้างไม่มากนักเมื่อเทียบกับงานอื่นๆที่จริงจังกว่าอย่างเช่นงานธนาคารหรือว่างานค้าขายซึ่งนักวาดการ์ตูนระดับทั่วไปมีรายได้ไม่พอยาไส้ด้วยซ้ำไปหรือเขาเรียกว่านักเขียนไส้แห้งนั่นเองนะครับอย่างเช่นคุณฮายาโอะมิยาสกินะครับซึ่งเป็นปรมาจารย์แห่งอนิเมะญี่ปุ่นเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเป็นงานหนักมหาโหดสำหรับเขาผลงานแรกที่ทำให้เขามีชื่อเสียงก็คือมิติวิญญาณมหัศจรรย์และโทโทโร่เพื่อนรัก The Neighbor Totoro ซึ่งถือได้ว่าเป็นการสร้างภาพยนตร์การ์ตูนและต้องใช้เวลายาวนานเป็นงานหนักแต่มิยาสกิก็แทบจะไม่ยอมลุกจากเก้าอี้เขานั่งสเก็ตภาพเป็นพันๆภาพเพื่อสร้างตัวละครและออกแบบฉากจากนั้นภาพเหล่านั้นก็ถูกดำเนินการตัดต่อขัดเกลาโดยทีมนักวาดภาพสตูดิโอจิบลี่ซึ่งเป็นบริษัทที่เขาร่วมก่อตั้งขึ้นนั่นเองและครั้งหนึ่งนะครับคุณ Ken Mogi ซึ่งเป็นผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณมิยาสกินะครับซึ่งสร้างอนิเมะในสภาวะลื่นไหลมีคำคำหนึ่งที่เขาบอกแล้วก็เป็นจุดเด่นของตรงนี้เลยก็คือว่าผมคิดว่ารางวัลที่แท้จริงมาจากตัวงานที่ได้ลงมือทำลงไปมากกว่ารางวัลอื่นๆที่ได้รับนั่นเองซึ่งมันมีเรื่องราวหนึ่งที่เขาเล่าไว้นะครับเรื่องเล่ามีอยู่ว่าครั้งหนึ่งมีเด็ก5ขวบคนหนึ่งมาเยี่ยมสตูดิโอจิบลีหลังจากวิ่งเล่นในสตูดิโอสักพักหนึ่งมิยาสกิก็พาเด็กกับพ่อแม่ไปส่งยังสถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดตอนนั้นเขาคิดว่า จะพาเด็กๆนั่งรถเปิดประทุนไปจนถึงสถานีรถไฟซึ่งสิ่งนี้จะต้องเป็นความประทับใจแน่ๆแต่พอจะไปที่รถฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันแล้วขับรถไปส่งพวกเขาโดยที่ยังคงไม่ได้เปิดประทุนและเรื่องราวของรถเปิดประทุนนี้หลังจากวันนั้นเขาก็รู้สึกผิดหวังซึ่งเขาเข้าใจดีว่าสำหรับเด็กๆ1วันก็คือ1วันและ1วันจะไม่มีทางหวนคืนมาอีกเด็กจะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าเด็กคนนี้จะกลับมาหาเขาอีกใน1ปีข้างหน้าแล้วเขาก็พาไปนั่งรถเปิดประทุนมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกเพราะว่าช่วงเวลาอันมีค่าของเขาช่วงเวลาในการประทับใจในการได้มาสตูดิโอมันจบลงแล้วตั้งแต่วันนี้นั่นเองซึ่งถือว่าเรื่องเล็กๆกับเรื่องของการขับรถเปิดประทุนไปส่งที่สถานีรถไฟซึ่งเป็นเรื่องที่เขาใส่ใจมันไม่ได้ถูกเกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่เขาสร้างมาและเกิดความสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับและนอกจากนั้นในหนังสือก็จะยกเรื่องราวของวอลต์ ดิสนีย์นะครับซึ่งเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ถือหลักการอยู่ตรงนี้ตอนนี้ในสภาวะลื่นไหลในการทำงานมากกว่ารางวัลที่ได้รับและนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของการปรุงเหล้าในแบบญี่ปุ่นของคุณโฮชิมิสึผู้ที่ยึดหลักการควบคุมตัวเองอย่างเข้มงวดในการทานอาหารในการทำกิจวัตรประจำวันเพื่อที่จะไม่ให้ลิ้นของเขามีสภาพเปลี่ยนแปลงไปเพื่อที่จะชิมเหล้าให้ได้ดีที่สุดในการปรุงแต่งออกมาตรงนี้แนะนำให้ไปอ่านกันนะครับน่าสนใจมากแต่มันมี wording หนึ่งที่ควรจะต้องหยิบยกเอามาไว้ในที่นี่ซึ่งเขาบอกว่าการลื่นไหลหรือว่าการอยู่ในสภาวะลื่นไหลมีส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของเราน่าเพลิดเพลินแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดด้วยเช่นกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาผลงานที่ออกมานั่นเองและนอกจากนั้นในเรื่องของไทอันนะครับหรือว่าร้านน้ำชายุคสมัยซามูไรหรือแม้กระทั่งพิธีชงชาที่เกิดขึ้นในยุคในสมัยต่างๆของญี่ปุ่นซึ่งแสดงถึงความละเมียดละไมแล้วก็การสื่อถึงสภาวะความลื่นไหลในตัวตนแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในแบบของคนญี่ปุ่นนั่นเองในพิธีชงชานี้ยังคงมีมาอยู่จนถึงทุกวันนี้และมันน่าสนใจตรงที่มันมีเสาหลักทั้ง5ประการของอิคิไกซ่อนอยู่ในนั้นนั่นเองเริ่มตั้งแต่ผู้ทำพิธีชงชาจะต้องตระเตรียมเครื่องประดับตกแต่งห้องโดยใส่ใจในทุกๆรายละเอียดเช่นชนิดของดอกไม้แจกันหรือว่าภาพที่แขวนอยู่บนผนังนั่นก็คือเรื่องราวของการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนั่นเองนะครับซึ่งจิตวิญญาณแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนคือลักษณะเด่นของผู้ทำพิธีชงชาและก็แขกผู้เข้าร่วมงานแม้ว่าพวกเขาจะมีประสบการณ์ในการจัดงานมาแล้วหลายปีซึ่งจิตวิญญาณตรงนี้นี่เองเขาเรียกว่าการปลดปล่อยตัวเองซึ่งเป็นเสาหลัก5ประการของอิคิไกภาชนะที่ใช้ในพิธีก็ล้วนมีอายุเก่าแก่หลายสิบปีหรือว่าอาจจะเป็นหลายร้อยปีเลยทีเดียวได้ถูกนำมาคัดเลือกนำมาเข้าชุดด้วยกันกับภาชนะชิ้นอื่นๆอย่างสร้างสรรค์เพื่อสร้างความประทับใจไม่รู้ลืมนั่นก็คือความสอดคล้องและยั่งยืนนั่นเอง และแม้จะต้องเตรียมงานจุกจิกแต่เป้าหมายสูงสุดของพิธีชงชาก็เพื่อให้เกิดความผ่อนคลายสบายใจ แล้วก็ความรื่นรมจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผ่านเข้ามายังประสาททั้ง5นั่นก็คือการมีความสุขกับสิ่งเล็กๆซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของอิคิไกเพื่อให้อยู่ในสภาวะแห่งสติขณะที่คนหนึ่งนำจักรวาลภายนอกที่อยู่นอกห้องชงชามาสู่จิตใจของคนอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือให้มีความสุข ให้มีวิถีชีวิตให้มีแนวคิดแล้วก็มีสมาธิกับการอยู่ตรงนี้ตอนนี้นั่นเองซึ่งเรื่องราวของการลื่นไหลแล้วก็สร้างสรรค์นะครับได้ถูกตีพิมพ์เอาไว้ในผลการทดลองที่เผยแพร่โดยนักวิจัยแห่งสถาบันเทคโนโลยีแห่งแมสซาชูเซตส์ซึ่งเขาเสนอไว้ว่าความไวในการรับรู้ทางสังคมคือปัจจัยอย่างหนึ่งที่กำหนดประสิทธิภาพของทีมดังนั้นอิคิไกของแต่ละคนเมื่อนำมาใช้อย่างสอดคล้องร่วมกับผู้อื่นก็จะเกื้อหนุนให้เกิดความสร้างสรรค์จากการแลกเปลี่ยนความคิดกันอย่างอิสระและด้วยการชื่นชมเคารพต่อบุคลิกลักษณะเฉพาะตัวของผู้คนรอบข้างคุณจะสามารถค้นพบสามเหลี่ยมทองคำอันเกิดจากอิคิไกนั่นก็คือสภาวะลื่นไหลและก็ความคิดอย่างสร้างสรรค์นั่นเองเพราะเมื่อใดก็ตามที่เรามีชีวิตอยู่ในสภาวะลื่นไหลหรือว่าสอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งทั้งหลายที่แตกต่างกันไปทั้งภายนอกและภายในก็จะสามารถรับรู้แล้วก็ใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลากหลายกันไป ซึ่งตรงนี้ผ่านเข้ามาในเส้นทางชีวิตของเราเองแต่ถ้าอารมณ์ของเราถูกก่อกวนหรือว่ามีอคติอย่างรุนแรงก็จะไม่มีสติมากพอที่จะชื่นชมหรือว่าดื่มด่ำไปกับรายละเอียดสิ่งสำคัญต่างๆรอบตัวเองและมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผู้เขียนได้เล่าให้ฟังนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาเคยสนทนากับฮิเดกิโทงินะครับนักดนตรีประจำราชสำนักผู้มีชื่อเสียงด้านกากากุซึ่งตระกูลโทงิเกี่ยวข้องกับการแสดงกากากุมาตั้งแต่ยุคนาระซึ่งก็คือช่วงคศ710ถึง794นั่นเอง 1,300 กว่าปีมาแล้วคุณโทงิเนี่ยเขาเล่าว่านักดนตรีประจำราชสำนัก ทำการแสดงในหลายโอกาสเช่นงานเฉลิมฉลองครบรอบ 1,200 ปีของสมเด็จพระจักรพรรดิพระองค์หนึ่ง แล้วก็เมื่อผู้เขียนเนี่ยถามว่าใครที่มาฟังบทเพลงเพลงนั้นบ้างเขาตอบว่าไม่มีใครเลยแล้วถ้อยคำถัดมาที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่าเราเล่นดนตรีเครื่องดนตรีร้องเพลงร่ายรำโดยไม่มีผู้ชมท่ามกลางความเงียบสงัดของพระราชวังอิมพีเรียลเราเล่นดนตรีไปจนกระทั่งดึกดื่นบางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่าดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระจักรพรรดิพระองค์ก่อนๆเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ประทับอยู่สักครู่หนึ่งจากนั้นทรงพระเกษมสำราญกับเสียงดนตรีแล้วเสด็จกลับขึ้นไป ซึ่งโทงิพูดเรื่องราวเหล่านี้ราวกับว่าเขาไม่มีอะไรเกินจริงเลยเห็นได้ว่าสำหรับตัวนักดนตรีกากากุการแสดงโดยปราศจากผู้ชมนั้นเป็นเรื่องปกติ เรื่องเล่าของโทงินี้งดงามราวกับบทกวี แล้วก็บรรยายถึงสภาวะลื่นไหลในการอยู่ตรงนี้ตอนนี้ได้อย่างเข้าถึงอารมณ์ แล้วก็เมื่อคุณตั้งใจจดจ่อกับการเข้าถึงภวังค์อันสงบผู้ชมก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไป นั่นคือการทำงานการใช้ชีวิตอย่างลื่นไหลในรูปแบบของตัวเขาเองในรูปแบบตัวตนและในรูปแบบของคุณค่าของงานโดยที่ไม่ต้องหวังรางวัลที่จะต้องมากองอยู่ตรงหน้านั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วการเล่นดนตรีโดยไม่มีใครฟัง การวาดรูปโดยไม่มีใครดู การเขียนเรื่องสั้นโดยไม่มีใครอ่าน ความสุขที่เกิดขึ้นภายใน และความพึงพอใจในตัวเองก็มากมายเกินพอที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างมีความสุข ถ้าบรรลุถึงจุดๆนี้ได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดแห่งความลื่นไหลและสร้างสรรค์ ซึ่งนั่นก็คือการอยู่ตรงนี้ตอนนี้แล้วครับ สำหรับวันนี้ DailySecret ขอบคุณครับ